จำจากลาพระพันปีที่เคารพ ขอน้อมนบมาส่งท่านในครั้งนี้ เคยได้เห็นท่านทรงงานมานานปี นับจากนี้คงไม่เห็นเช่นวันวาน การเปลี่ยนผ่านจากวันวานถึงวันนี้ อดีตราชินีสวรรคตสลดทุกสถาน ร้าวรานใจปวงชนไทยร่ำไห้ทั่วกาล คงไม่เห็นเช่นวันวานผ่านพ้นไป สุดอาลัยการจากไปในครั้งนี้ ขออดีตราชินีมีความสุขอันยิ่งใหญ่ เคยทำเพื่อปวงชนไทยให้มีสุข คลายความทุกข์คลายกังวลคนทั่วหล้า ดุจแสงเทียนส่องสว่างกระจ่างธานี ขอน้อมส่งองค์ราชินีสู่คาลัย สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้นะครับผม คลิปวิดีโอคลิปนี้ผมขออนุญาตมาส่งสมเด็จพระพันปีหลวงสู่สวรรคาลัยนะครับ ผมว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆสำหรับคนที่มีโทรทัศน์นะครับผมคงจะได้รับทราบข่าวกันหมดแล้วนะครับว่าสมเด็จพระพันปีหลวงได้เสียชีวิตลงเมื่อคืน แต่ผมเพิ่งมาทราบเมื่อเช้านี้เอง เพราะว่าเมื่อคืนนั้นผมก็หลับนอนไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกครับ ตอนนี้ผมอยากจะบอกความรู้สึกส่วนตัวว่าเสียใจนะครับที่พระองค์ท่านเสียไป ผมมีความประทับใจเกี่ยวกับพระองค์ท่านไม่ต่างจากในหลวงรัชกาลที่ 9 เพราะในสมัยที่พระองค์ท่านได้เสด็จไปทรงงานที่จังหวัดนราธิวาสบ้านเกิดผม ในช่วงประมาณปี 2524 25 26 ผมเพิ่งจะได้เกิดมาลืมตาดูโลกได้ไม่เกิน 3 ขวบครับ ในหลวงและพระราชินีเสด็จไปทรงงานที่นั่น พ่อผมเป็นนายตำรวจไปอารักขาพระองค์ท่าน แล้วจากนั้นพ่อผมก็ปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงส่งคณะทำงานทั้งหมดโดยในหลวงและพระราชินีและราชวงศ์ในขณะนั้นนะครับ ที่บ้านผมก็มีคุณแม่และคุณพ่อได้เดินทางไปร่วมงาน ในฐานะนายตำรวจที่ออกมาติดตามพระองค์ท่านทรงงานในพื้นที่นะครับ และหลังจากนั้น เจ้านายของพ่อผม ที่เป็นผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสในขณะนั้น ได้เข้าไปกราบบังคมทูลขอพระราชทานเครื่องใช้เด็กอ่อน ซึ่งเป็นการพระราชทานขอพระราชทานให้ลูกน้องของเจ้านายพ่อผม มาให้พ่อผมและมาให้ผมได้ใช้นะครับ ผมยังสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนี้อยู่ จนถึงทุกวันนี้ครับ เสียใจที่พระองค์ท่านจากไปในยามนี้ เพราะเรายังมีปัญหาอีกหลายด้านที่เราต้องเจอกัน ทั้งเรื่องสงครามไทยเขมร แล้วก็เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา เรื่องราวที่มีคนวิ่งเข้าไปหาในหลวงก็
มีพิธีอะไรอ๋อใส่
เป็นข่าวนะครับ ที่ค่อนข้างถือว่า มันก็ไม่สมควรนะครับที่จะเกิดขึ้น แต่ก็ถือว่าตอนนี้ คนไทยหลายคนคงจะเศร้าหรอกครับ ผมเองก็มา ขออนุญาต ทำคลิปวิดีโอนี้เพื่อส่ง พระพันปีหลวงสู่สวรรคาลัยนะครับ พี่น้องปวงชนชาวไทยคนไหนที่ผ่านมาเจอคลิปแล้วจะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับขอความสุภาพนิดนึง ขอให้ท่านช่วยคอมเมนต์ในด้าน ที่เป็นการไว้อาลัยแด่พระพันปีหลวงนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบสถาบันก็นะครับ แสดงความเสียใจ ใต้คลิปวิดีโอให้ดีกว่า อย่า มาโพสต์อะไรที่ทำให้ตัวคุณเองเดือดร้อนนะครับเพราะผมเองก็ไม่ได้ขู่ เพราะหลายคนก็โดนมาเยอะแล้ว พี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศ นะครับที่ทราบข่าวเมื่อคืน ในเวลาประเทศไทยแล้วก็เป็นเวลา ช่วงเช้าของที่ประเทศของท่าน ก็พึงสังวรไว้ว่า หยุดให้ร้ายสถาบันหยุดกล่าวหาสถาบัน เพื่อในอนาคตตัวเองกลับมาประเทศไทยจะได้ไม่โดนจับติดคุก ในมาตรา 112 นะครับ ความยาวของคลิปวิดีโอก็ประมาณนี้นะผมคงจะพูดอะไรได้ไม่มาก คลิปนี้ขออนุญาตมาพูดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ จากใจคนที่รักสถาบัน เป็นที่หนึ่งเลยครับ แต่ผมไม่เอาสถาบันมาหาผลประโยชน์นะ โอเคนะครับก็พอสมควรกับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอจบคลิปวิดีโอไว้ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าท่านจะสนับสนุนช่อง YouTube ช่องนี้ก็หมายเลขบัญชีเดิมนะครับ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาหาดใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาหาดใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดีชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี 316-262-8972
ลงเฟซลงเฟซลง เสียโยงเสียโยง
316-262-8972 ขอ จบคลิปวิดีโอไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็ คงจะทำได้เพียงแค่ถวายความอาลัยแด่พระองค์ท่านละครับ ส่วนคนที่ไม่รักสถาบันและ ไม่ชอบเรื่องนี้นะครับ ผมก็ กราบขออภัยที่ท่านมาเจอคลิป ปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านนะครับ เพราะว่าท่านเองไม่สมควรจะมายุ่งกับสถาบัน เพราะท่านอาจจะติดมาตรา 112 ในตอนไหนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ผมขออนุญาตไม่ต่อคลิปแล้วครับ คงจะหลายวันแล้วครับ กว่าที่คนไทยจะ หายเศร้าจากเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ถ้าจะต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อ 9 ปีที่แล้ว ผมคิดว่าคนไทยก็เศร้าพออยู่แล้วนะครับ วันนี้มาเศร้าเพิ่มก็ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศเลยนะครับ เมื่อสักครู่ผมก็ได้เห็นพี่น้องชาวลาวที่ทำวิดีโออยู่เขา เสียใจกับการจากไปของพระราชินี ของรัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับ ผมขอไม่ทำคลิปต่อแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่เนาะ โอเคนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้า มีอะไรมาแจ้งให้ทราบ รอรับชมนะครับ สวัสดีครับ